สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับ จาก JaeSecondhand ครับผม ผมมีสินค้ามาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็น vivo นะครับ วี ยี่สิบ Pro นะครับ สินค้ามือสองนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ครับเพิ่งเข้ามา นี่ฮะดูคลิปเลยนะครับ บางเชียบเลยครับผม นี่ครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้นะครับ บางกล้องสวยนะครับผม จอนะครับอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับผม แล้วก็ กล้องหน้าที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหลัง หกสิบสี่คูณแปด ล้าน ultra wide แล้วก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล mono นะครับ นี่ครับ กล้องนะฮะ แล้วก็ใช้ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดหกห้า นะครับ ห้าจี Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ แรม แปด แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผม นี่ครับ สวยๆ กริบๆแล้วครับ สินค้ามือสองนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เพื่อนๆสนใจ ชอบมือถือจอสวย กล้องสวยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ vivo วี ยี่สิบ Pro ห้าจี นะครับ รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับผม นี่ฮะ สภาพสวยกริบครบกล่องนะครับ นี่ครับ อ่า สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ที่ร้านรับซื้อแลกเทิร์นนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจนำมือถือมาขายก็สามารถทักได้นะครับ กล้องสวยเลยนะครับผม นี่ครับ ฟุ้งฟิ้งเลยครับ กล้องหน้ากล้องหลัง อ่าดูกล้องหลัง โอ้โห ดูเลย ชัด ชัดแจ๋วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เหมาะซื้อเป็นเครื่องสำรองนะครับ อ่า นะครับ ให้ลูกให้หลานนะครับ สาวๆนี่ไม่ควรพลาดเลยรุ่นนี้นะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็กล้องสวยกริบเลยนะครับ บางนะฮะ นี่ครับ สินค้ามือสองสภาพสวยๆนะครับ ที่ร้าน JaeSecondhand นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถกดติดตามในแฟนเพจได้นะครับ อัปเดตสินค้านะครับ แล้วก็ใน YouTube Channel ก็มีสินค้าใหม่ๆมาผมอัปเดตให้นะครับ นี่นะครับ มาครบกล่องเลยนะครับ อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ